สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเยี่ยมเยียนทีมงานโท1กันหน่อย วันนี้ขุดโคกหนองนา3 ไร่ครับ อยู่ที่ สวนเกษตรพอเพียงของเสี่ยสอนชัยครับผม ตำบลลำดวนอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับผม สวรรค์บ้านนาโมเดล โอ้โห นี่ครับ เท่าแก่อยู่นี่แหละครับนี่ครับ กำลังชาร์จแบตโทรศัพท์ สวรรค์บ้านนาโมเดลก็ เป็น แนวคิด ทฤษฎีใหม่ของป๋าสอนชัยครับ พื้นที่ น่าจะประมาณ เกือบ100 กว่าไร่ครับผม ก็ทุกปีผมก็จะพากันมาไถตรงนี้แหละครับมาจมรถไถรถอะไรก็มาจมนี่แหละ รู้จักกันดีครับ ป๋าสอนชัยครับไม่รู้อยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะครับ อ๋อสวัสดีเจ วันนี้ได้อะไรมานี่
ซื้อ
โอ้นี่
เห็นเหรอหกล้อเหรอ ใช่มาจากสตึกนั่นแหละ
อะไร โอ้ข้าวหมาก
ซื้อหมามาอีกแล้ว
ซื้อ เข้ามากินจนจะเป็นเบาหวานแหละอยู่แถวนี้
โอ้แถวนี้นี่สงสัยมีแต่นะ
<laughs> นี่แถวนี้แหละ
ผลิตภัณฑ์โอท็อป
<laughs>
วันนั้นซื้อมาก็ไม่มีใครกิน
นี่ กินไปเหนื่อยๆก็กินได้
พี่ติ๊นนอนนี่บ่
ไม่ครับ
ไม่เห็นไปนอน
กลับบ้านเมื่อวาน เข้ามานี่ก็ทำทุกวันเหรอ
ทำทุกวันนะ
ของดีนะแต่ว่าผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายวะ
มันผิดเรื่องอะไร ไม่ผิดหรอกเขาไม่
ไม่เขาไม่จับอ่ะ
ฮะ
จับหรอก
นี่ครับ
หวานไหม หวานเลยเนาะ
มีทอยดินด้วยบ่
อันนี้ดีกว่ามั้งมันไม่ต้อง
อ๋อ นึกว่าขุดที่ไหนโอ้ขุดตรงนี้เอง เพราะว่าเข้ามาบริเวณ
เคยมา
ภายในก็ ดูครับ ทำเป็น สถานที่ต้อนรับเลยครับนี่กำลังขึ้นโครงสร้างอยู่เลยครับ สวรรค์บ้านนา นี่ครับ เอ้าเดี๋ยวมาดูครับ ส้มลาย ขุดพื้นที่3 ไร่ครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับโอ้โหพี่น้อง ผลงานอาจารย์ชูครับ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ สวยงามเลยครับสวยงามเลย นี่ ถอยดินก็ทงถอยดิน เอาเรามาถึงที่แล้วครับ อาจารย์ชู คนเดิมครับสุดหล่อของเรา รู้สึกว่าจะถอยดินครับถอยดิน โอ้ดินไม่ค่อยแข็งครับ น่าจะเป็นบ่อสุดท้ายตรงนี้ครับผม เสร็จจากตรงนี้ก็เคลียริ่งพื้นที่เสร็จก็น่าจะเรียบร้อยครับ ไปเลย ลั่นๆเลยครับ เอาตามมา เมกา JO8C ของ ต้อมมอความ <laughs> ถ้าดินไม่ไกลครับ แม่แจ๋วเลยครับ เราน้อยนี่ครับรถไถนะ ฮะ นี่ ต้อมมอความก็ออกดำมา เอ๊ะถึงปีหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจว่าถึงปีหรือเปล่า เมกาเจล8C ครับ บริเวณพื้นที่3 ไร่ครับเดี๋ยวมาดูครับผม ตัวนี้มีการเปลี่ยนแปลงแบบครับเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ครับ อาจจะมอง กัน ยังไม่ เห็นเป็นรูปร่างครับเห็นแต่ว่าพื้นที่ ที่ขุดอยู่บริเวณนี้ครับ3 ไร่นะครับ นี่ โอ้ ดูสภาพดินนะครับ ถ้าแมคโครจมในงานช้างเลยนะ รู้สึกว่าเรานำ ลงลึกไปแล้วครับ ลักษณะการขุดตัวนี้น่าจะเป็นรูปลักษณะเป็นรูปหัวใจนะครับ เป็นรูปหัวใจ แต่รู้สึกว่าดินนี่น่วมแล้ว เอา แม่รู้สึกว่าถอดปีกออกแล้วนะ สงสัยใส่ปีกแล้วไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่นะอาจารย์ชู ไม่ต้องปีกแล้วครับ เอาออก น่าจะขุดง่ายกว่านะ ดูครับ ระดับความลึกน่าจะประมาณนี้แหละครับ น่าจะประมาณ3 เมตรได้ครับ3 เมตรได้นะครับความลึก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู บริเวณถอยดินลงครับ ตรงนี้เองตรงนี้เอง ไม่ไกลนะ ไม่ไกลเท่าไหร่ ไปเดี๋ยวไปกับ เมกาของป่าต้อม หมอความ เอา โอ้ รถไม่แรงดี ติดได้นะ ปอน <laughs> เราน้อยแจกบัตร น่าจะเป็นลูกรังด้วยนะ ผสมลูกรัง โอ้พี่เหลา อ๋อสวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
เอาไอ้นี่แจกบัตรด้วยดันด้วยบ่
ครับ
โอ้โห หลาย <laughs> กี่เที่ยวนี่
ครับ ได้ <laughs> ไม่รู้
อ๋อเทตะวันบ่
เพราะว่า ที่วันนี้แหละครับแต่ว่า
อ๋อวันนี้เนาะ
แจกไอ้ตัวกัน
แจกตัว รถไถมาจากนู่นบ่รถไถนี่ เยันมา โอ้มาอยู่นี่เลยครับ นี่ เอามาให้ FC พี่น้องชาว YouTube ครับที่ติดตามนะ ทีมงานคนหนึ่ง มาอยู่แถว อำเภอกระสังครับ แถวบ้านผมนี่แหละ ก็ได้งานหลายบ่อเลยนะครับ ทีมงานเสียติน อ่ะตอนนี้ก็ถอยดินกันครับเอาให้เต็มพื้นที่ตรงนี้แหละ เอาให้เต็มพื้นที่ตรงนี้ครับ ขอบคุณไปยัง FC พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับผม ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ ทำงานกันนะเหมือนเดิมนะครับทำงานกัน ไม่มีอะไรมากครับพื้นที่3 ไร่ก็ประมาณนี้ครับผมเอา ขอบคุณอีกครั้งครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามที่ช่อง YouTube กันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ